ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ESAN LMI-Station EP ที่ 34 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาอุดมพร EP นี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 วิธีแก้อาการเบื่องานสำหรับคนหมดไฟ เชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนทุกคนย่อมเคยผ่านอาการนี้มาแล้วทั้งสิ้น กับอาการที่เรียกว่าเบื่องาน ที่ทำให้รู้สึกหดหู่หรือเบื่อหน่าย แต่พอถึงช่วงใกล้วันหยุดก็จะมีความตื่นตัวขึ้นมาอย่างทันตาเห็น แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถหาวิธีปรับตัวหรือแก้ไข เพื่อใช้ชีวิตกับงานที่เรารักได้ตลอดวันทำงาน ก่อนที่อาการที่ว่านี้จะลุกลามกลายเป็นคำว่า burnout ไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าวิธีแก้อาการเบื่องานที่สามารถทำตามได้ง่ายๆ มีอะไรกันบ้าง 1. ค้นหาต้นตอที่เป็นสาเหตุของการเบื่องาน 2. เช็คให้แน่ใจว่าเบื่องานหรือเบื่อคน 3. มองมุมกลับปรับมุมมอง 4. เบื่องานเพราะงานที่ทำจำเจ 5. เปลี่ยนสไตล์การทำงานหรือเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน 6. ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม 7. มองหาความท้าทายใหม่ในที่ทำงาน 8. ค้นหางานอดิเรกใหม่ๆ 9. มองหากิจกรรมทำแก้เบื่อระหว่างวันทำงาน และ 10. ตั้งเป้าหมายและลองมองหาสิ่งใหม่ๆ แต่สุดท้ายแล้วถ้าลองพยายามทำทุกสิ่ง แต่ก็ยังเบื่อกับงานที่ทำปัจจุบันอยู่จริงๆ ก็อาจจะต้องถึงเวลามองหางานใหม่ เพราะไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ อาจจะทำให้อาการเบื่องานหายไปก็ได้สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนงานมองหางานใหม่ สามารถค้นดูตำแหน่งงานว่างที่ตรงกับความรู้ความสามารถของตนเอง รวมทั้งยังสามารถเลือกจังหวัดที่ต้องการทำงานได้ด้วยนะคะ ผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำของกรมการจัดหางานได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก JobDB แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ